นินจามาขอขนมแม่กินนะคะ แม่ก็เลยเอาขนมให้นะคะ คาบเต็มปากเลยค่ะ กินขนมปังนะคะ ขอขนมปังเซเว่นกิน มานี่ลูกมานี่ทำไมผมไม่ค่อยๆกัดกินครับ วางลงแล้ว อ่ะแม่ไม่แม่ไม่ดุแม่ไม่ดุเอากินเร็วกินเร็วเอาคาบเอาเร็วนินจาคาบเอาเร็วแม่ไม่ดุ เขาจะกลัวเราดุนะคะ เขาวางขนมลงนะคะ ไม่ดุแม่ไม่ดุแม่ไม่ดุคาบเอาเร็วคาบเอาเร็วโอ้โอ้โอ้แม่ไม่ดุนะคะ แม่ไม่ดุนะคะ ไปไปคาบเอาเร็วลูกไปไปคาบเอาไหนขนมอยู่ไหน ขนมอยู่ไหน ไปเอาไปคาบเอาเร็ว เนี่ยไปคาบเอาเร็ว เอาไปกินนะลูกนะ เอาไปกินนะลูกนะ แม่ไม่ดุครับ แม่เอาให้นินจากินนะ เขาดุแต่ว่าเวลาเราให้อาหารเขา เขาจะค่อยๆกินนะคะ เขาจะไม่งับมือนะคะ มารยาทดีมากในการกินค่ะ ข้ามกินนะครับ นินจากินนะครับ กินเลยครับ ข้าไปกินเลยครับ แม่ไม่ดุนะ เฝ้าบ้านด้วยนะ แม่แม่จะออกไปข้างนอกนะครับนะ ให้ค่าจ้างเป็นขนมหนึ่งก้อนนะครับนะ ข้าไปแอบกินในกอหญ้านะคะ กลัวเพื่อนเห็น ฝากติดตามคลิปต่อไปของนินจาด้วยนะคะ